สถานการณ์น้ำครับน้ำก็เริ่มลดนะขนาดเริ่มลดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย แต่ก็เนี่ย <laughs> สถานีตำรวจ ศิลาลาดครับ โอ้โห บรรยากาศ เป็นทะเลเลยครับเพื่อนนั่นอันตัว สถานีครับ
ส่วนให้นี่
ค่ะ
แบบนี้ จะเป็นแบบนี้สิบห้าถุง
อ๋อ
ครับคุณไหนเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสาม ตุลาคมปีหกสี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่อำเภอศิลาลาดนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาดูสถานการณ์น้ำครับน้ำก็เริ่มลดนะขนาดเริ่มลดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย แต่ก็เนี่ย <laughs> สถานีตำรวจ ศิลาลาดครับ โอ้โห บรรยากาศ เป็นทะเลเลยครับเพื่อนนั่นอันตัว สถานีครับ ขนาดว่าน้ำลดแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหแสดงว่าช่วงท่วมๆนี่ ก็คงจะเลยถนนนี้ขึ้นมาเลยนะ อันนี้ก็เป็นสวนราชการนะครับ สวนราชการ ของ อำเภอศิลาลาดครับ โอ้โห พระขาวสวยงามมากเพื่อนๆนะ พระขาว น่าจะสร้างให้เป็นพระประจำอำเภอศิลาลาดนะครับ โอ้น้ำก็เริ่มลดลงแล้วแหละวันนี้ก็ นำของมาแจกจ่ายให้กับ พี่น้องผู้ประสบภัยนะครับชาวราศีหรือชาวศิลาลาดอะไรมานี้เพื่อนๆ ก็เลยเห็นบรรยากาศที่สถานีตำรวจศิลาลาด ก็เลยนำ ภาพ หรือถ่ายคลิป ให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ชมครับ น้ำเริ่มลดแล้วแหละเพื่อนๆแต่ก็ยังมีส่วนที่เป็นน้ำขังอยู่นะฮะ
มันเป็นทางไหนครับ
นี่ครับร่องรอยน้ำท่วมก็ยังอยู่นะ <coughs>
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวฟ้าบอก
ไปนี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมไม่ไป
โพนทรายสิบสี่โลเองนะครับนะตรงนั้นนะ
ครับครับ
แต่น้าขี่มาก็ไม่มีน้ำแล้วเนาะ
จ้ามันหันมาเต็มไปหมด
แต่ไปไม่ได้
แต่ว่าตะกี้นี่คือสิท่วมเลยเนาะ
ข้ามได้แค่สะพาน
อ่า
เสาไฟน่ะ
นี่ครับไปทางนั้นก็ราศี ยี่สิบห้าโลนะครับแล้วก็โพนทรายก็ อ่าสิบสี่โลครับผม
แต่ไปได้แค่สะพานนี้นะ
โพนทรายนี่จะเป็นอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ไปได้ถึงสะพานใช่ไหมพี่
ใช่
จะขี่ไปดูอยู่ใช่ไหม
พาไปดูมันจะพาไปดู
โอเคไป go go go
น่าจะเป็นที่ที่เขาทำงาน
เขาบอกว่าพอ
ที่เขาเตรียม
อ่ะพวก
โอ้โห
ข้ามสะพานไปก็จะเป็นเต็นท์
คนงาน
เป็นทะเลเลยฮะ
อุ้ยดีนะตรงนั้นมันสูงนั่นน่ะ มันรอด แต่มันตอนนั้นมันคงไม่รอดหรอก
นี่ครับ
ราศีโพนทราย
ก็ดูดูรอยนะ
โอ้ยไม่น่าน่ะกำนันหนึ่งโทรหาถึงเอวแล้ว
อันนี้เป็นสะพานห้วยไหม
โพนทรายบ้าง
สะพานลำ
ห้วย
ลำน้ำเสียว
ลำน้ำเสียวนะฮะ
นี่สวนสาธารณะอยู่ขวามือ
สะพานเดียวกับ นั่นแหละสะพานเดียวกับ
นี่ลำเสียวเนี่ย
ราศีนี่
อ๋อนี่ครับ
โอ้โหน้ำมานี้เลย
สะพานลำเสียวโอ้โหเป็นทะเลเลยอะ
ต้องไปถ่ายฝั่งขวานี่ น้องป๋อมเดิน มองถ่ายบนสะพาน
อย่าอย่าอย่าสะพานหัก
ไปถ่ายฝั่งขวา
อ๋อเนี่ยเป็นนี้เลย
สะพาน
โอ้โห
สุดลูกหูลูกตา มีระดา
โอ้สะพานนี่ก็ไม่ใช่กระเทือนเลยเหรอเนี่ย
อ๋อนั่นไงมีจุดมีจุดข้าม
สภาพเนี้ย
ครับถ้าจะข้ามไปฝั่งนู้น
ก็
เราต้องมาให้รู้เราจะได้รู้ใช่มาได้แค่นี้รถ
สุดตรงนี้ใช่ไหม เอา รถก็เดินทางมาได้แค่นี้ครับก็ถือว่ายัง ถูกตัดขาดอยู่นะครับ เลยสะพานมาหน่อยที่จะไปเส้นอำเภอราศีเนาะ
อืม
อ๋อเน็ตหรือเปล่า
นี่ครับ ห้ามผ่านนะครับผม
เราจะกลับรถยังไงอะ
พี่เป้ต้องถอย
เอ๊ะ ข้างหน้ากลับรถได้ไหมครับผม
กลับ
ข้างหน้ากลับรถได้ไหมครับ
ปากใคร
กลับได้อยู่ไหม อย่า ครับครับพี่ขอบคุณครับขับมาเบิ่งซื้อๆครับ
ปวดหลังเขาเสือดาก็ตั้งอยู่
<coughs> ไม่อยากเขียน
ยังว่าแล้วเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเราขี่กลับกันดีกว่า
มันจะติดลมไม่ใช่อะไร
เพื่อความเซฟครับ ดูเลยครับทะเล ที่ศิลาลาดนะครับโอ้โห
ดูเส้นกลาง
สุดขอบเลย
เนี่ยตรงข้างหลังนี่แหละที่มันต่ำ
ตรงขาวๆก็จะเป็นเต็นท์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับผมก็จะมีน้ำดื่ม
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็อาหาร
ถอยเสียว
ต่างๆ
ล้อหน้าอยู่ที่ปลายเท้าขวา เราจำไว้แค่นี้ ล้ออยู่ที่ปลายเท้า เราอย่าไปมองหน้ารถ
อ่ะฮะ
อู้
ครับ
ไม่ได้เปิดช่องเลย
ของ
ของที่ไหนพี่เป้
เจ๊หน่อยของเจ๊หน่อยของของร้านทองโจจินหัว
อันนี้ก็เป็นพี่น้องชาว บ้านอะไรนะฮะข้างบ้านดงแดงอ่ะ
บ้านหนองคำไฮค่ะ
อ๋อ
นี่ แบบนี้ จะเป็นแบบนี้สิบห้าถุง
อ๋อ
ขอบคุณหน่อยเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับจาก
ไว้กินเอาไว้กิน
พี่ผู้ใหญ่ใจดีในจังหวัดครับ
อ๋อ
นกกระเต็นรวงข้าว
จะเป็นถุงค่ะ
แจก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ